และนี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่ผมจะเอามาใช้กับเจ้า Sol-Eclipse ในคลิปวันนี้นะครับ นี่ อุ้ยเอาเรื่องอยู่Wizard Rod Burst Finish เอ้ย หรือว่าสิ่งนี้กำลังจะกลายเป็น meta beyblade X สวัสดีครับผมซอมบี้เซนเซครับ ก็ผ่านมาแล้วประมาณ 1 สัปดาห์ที่ทุกคนน่าจะได้สัมผัสกับเจ้า Sol-Eclipse แล้วนะครับ ก็คือ cx-09 ที่ผมก็ได้มาเล่นกับมันประมาณ 1 สัปดาห์ ได้ลองเอาไปเล่นสนามตามห้างบ้างไปเล่นกับน้องๆ แต่ยังไม่ได้ลองเอาไปลงแข่งจริงจังนะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่าประทับใจเบสตัวนี้มากตรงที่ว่ามันเล่นสนุก มันเหมือนตอนที่เราได้มา CX-07 มาแรกๆอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าการหา Assist Blade การหา ratchet การหา bit ต่างๆ มาเพื่อดึงประสิทธิภาพของตัวเบสอันเนี้ยได้อะมันเป็นอะไรที่สนุกมากๆ สมกับการเป็น custom line ของจริงเลย ยิ่งอันนี้เนี่ยมันมาเป็น balance type นะ ผมก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะแต่งเป็นสาย stamina หรือการที่เราจะแต่งเป็นสายโจมตีหรือสายป้องกันเนี่ยก็ยิ่งทำให้สนุกขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่า ผมจะมาทำการหาคอมโบเด็ดๆ ซึ่งผมก็ได้คัดเอามาแล้วครับประมาณ 3 หรือ 4 คอมโบเนี่ยแหละที่จะเอามาให้ทุกคนลองดูกันว่า มันจะดีหรือไม่ดี ทุกคนจะเอาไปใช้ตามหรือไม่ใช้ก็ลองดูผลลัพธ์ที่คลิปนี้ได้ก่อนเลยนะ จากประสบการณ์เจ้าตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยมันสามารถปรับได้ 8 โหมด ก็จะเป็นฝั่ง upper ที่จะเป็นมุมแบบงัดใช่ไหมครับ แล้วก็สีน้ำเงินที่จะเป็นมุมแบบ smash มีมุมกดเล็กน้อยแล้วก็เป็นการสะท้อนกลับ ผมรู้สึกว่าผมชอบฝั่งสีน้ำเงินมากกว่า คอมโบวันนี้มันก็เลยอาจจะมีฝั่งสีน้ำเงินเยอะกว่านิดนึงนะฮะ และนี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่ผมจะเอามาใช้กับเจ้า Sol-Eclipse ในคลิปวันนี้นะครับ ก็อาจจะหยิบมาไม่หมด เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีคอมโบอะไรบ้างก็ let's go อีกสองโอเค เรามาเริ่มจากคอมโบที่ 1 คือผมได้มาจากอันนี้นะครับ มันก็เป็นไกด์ที่อยู่ในกล่องนี้ ซึ่งมันจะมีให้ มันจะมีคอมโบแนะนำอยู่ อันนี้ก็เป็นคอมโบแนะนำจาก Official นะฮะ จะเป็น Sol-Eclipse ใส่ 070 ที่ได้จาก Scorpio แล้วก็ใส่ bit ตัว W ใส่ bit weight จากที่ได้จากไอ้ Pursuit Dark Sol-Eclipse Dual 070W ดูแล้วน่าจะเป็นแบบว่าสาย Stamina สาย balance อะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมลอง shoot ดูก่อน ว่าการวิ่งมันจะเป็นยังไง นี่คือการทดสอบการวิ่งของ Sol-Eclipse คอมโบจากคู่มือจากกล่องเลย 3 2 1 go shoot อันนี้เป็นแบบว่า สายป้องกันนะ อาจจะเป็นคอมโบสายป้องกันอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวสายโจมตีมาสู้ซะหน่อย การวิ่งอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นเหมือนสายป้องกัน คือผมก็ไม่รู้ว่าคอมโบที่ Official แนะนำอ่ะมันเป็นคอมโบที่ดีหรือไม่ดีหรือยังไง แต่ก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้กันนะ สุดท้ายเราก็ไปหาคอมโบที่เราถนัดกันเองนะครับ โอเค ในเมื่อมันเป็นสายป้องกันหรือสายแบบ stamina เราก็ควรจะลองเอาไปลองกับพวกที่เป็น stamina เหมือนกันก่อนเนาะ อย่าง Wizard Rod Wizard Rod กับ 070 Weight ใครจะหมุนนานกว่า มา 3 2 1 go shoot โอ้ ก็อันนี้แหละน่าจะนานอุ้ย มันก็ smash อยู่นะ smash ไป โหก็เดือดอยู่ เหมือนว่า จะมีโอกาสที่จะกดหัว Wizard Rod ได้ไหมเพราะว่ามุมของโหมด smash เนี่ยมันก็จะมีความกดหัวนิดนึงคือถ้ากด Wizard Rod เอียงได้ก็จะทำให้ Wizard Rod ล้ม แต่ดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้ว แรง spin อ้าว burst ด้วย แรง spin ก็สู้ Wizard Rod ไม่ได้แถมยัง burst อีกต่างหากแล้วถ้ามาเจอสายโจมตีล่ะเจอกับสายโจมตีดูนะครับใช้ Phoenix Wing combo ที่ผมใช้ประจำเลย Go Shoot ทนได้หรือเปล่าโอ้โห Phoenix ตีแรงอยู่ แต่หัวมันหนักอุ้ยลงไปแล้วก็ burst โอเคครับทนไม่ได้ combo นี้ไม่ผ่านไม่ผ่านใครเอาไปแล้วเล่น work ก็ บอกด้วยนะ combo ที่ 2 ยังอยู่โหมด Smash นะครับก็อันนี้ผมจะใส่ Acid Blade เป็น Will นะครับแล้วก็ตัว Ratchet เป็น 660 Bit เป็น Hexa ซึ่งอันนี้เป็น combo ที่ผมได้มาจากแชมป์ G3 ของญี่ปุ่นแชมป์รุ่น Junior นะครับเขาก็ใช้ combo นี้ในการไปลงแข่งแล้วก็ได้แชมป์ G3 ในสัปดาห์ที่แล้วมาและจากที่ดูเนี่ยก็น่าจะเป็น combo สาย stamina กึ่ง balance ที่ออกมาโอเคมากผมรู้สึกว่า Acid Blade W เอาไปใส่อะไรก็ดีใช่ไหมเอาไปใส่ม้าม้าก็หมุนนานแล้วมันก็รองรับแรงกระแทกได้ดีมากโอเคเรามาลอง test การวิ่งดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง Go Shoot โอเคก็วิ่งสไตล์บิด hex นะครับบิด hexa ก็จะวิ่งประมาณนี้ เฮ้ยผมว่าอันเนี้ยน่าจะ work มันอาจจะมาแทน Wizard Rod แบบบางคนอาจจะไม่ได้อยากเล่น Wizard Rod ไงอยากจะใช้อันนี้แทน Wizard Rod ผมว่ามันก็น่าสนใจอยู่ไม่แพ้กันเดี๋ยวเราลองเอาไปเจอกับ Wizard Rod ดูว่า Wizard Rod 960 บอลที่เป็น meta อยู่ตลอดเนี่ยจะเอาอยู่ไหม Go Shoot โอ้ ควงกันไปควงกันมาน่าจะต้องวัด stamina อย่างเดียวแหละแต่ดูแล้วเหมือนเวลา Wizard Rod เข้าไปตอดอ่ะมันจะโดนตัว Acid Blade อย่างเดียวเลยนะครับก็จะไม่ค่อยได้โดนตัว Blade มาก ก็ต้องวัด stamina กันแต่ตัวฝั่งของ Sol-Eclipse อ่ะ หัวค่อนข้างใหญ่หัวหนัก ยังไงก็น่าจะล้มก่อนสู้ Wizard Rod ตัวต่อตัวไม่น่าไหว โอเคไม่รอดถ้าเจอ stamina ตึงๆอย่าง Wizard Rod ก็ยังไม่รอดอยู่ดีมาลองดูซิว่าจะทนการโจมตีของ Phoenix Wing ได้ไหมเชิด ไปแล้ว อุ้ย Phoenix Wing ก็โหดเกิน Go Shoot ไปแล้วอุ้ยทนได้ไหม โห ตีไม่ค่อยกระเด็นมากนะ อุ้ยเอาเรียบร้อยโดน Phoenix Wing แล้วถ้าเราเอามาเจอฉลามตัวเบ็ดเตี้ยๆแบบ450โลลัชดู Go Shoot เป็นไงเอาเจอตัวเตี้ยๆแล้วจะไหวไหม อุ้ยงัดลอยเลยฉลามงัดลอยอยู่ดี โหเจอตัว meta แบบนี้ก็ยังเอาไม่อยู่ อุ้ยชนไปชนมา ได้อยู่นะผมว่าอันนี้อาจจะเอาชนะสปรินฉลามได้ ได้อยู่ได้อยู่ถ้าเจอสายโจมตีที่แบบว่า ตีไม่ค่อยออกแล้ว stamina น้อยเนี่ยก็จะเรียบร้อยครับก็จะเป็นประมาณนี้อาจจะมีชนะ spin ได้บ้างถ้าไม่เจอ Phoenix Wing ตัว base หนักๆซัดอ่ะก็อาจจะไม่ตกหลุม over หรือไม่ extreme finish ขนาดนั้นนะพอจะมีลุ้นเอาไปชนะได้อยู่แต่อ้วงมากเลยต่อไปจะเป็น combo ที่ผมลองคุยๆหาดูไม่รู้ว่าจะมีใครคิดเหมือนกันแล้วก็เอาลองไปใช้แล้วมัน work หรือไม่ work คอมโบสายโจมตีล้วนๆเพราะว่าผมชอบเล่นสายโจมตีไง base Sol-Eclipse ฝั่ง Smash แล้วก็ใช้เป็น Double Smash Mode ก็คือตัว Acid Blade เนี่ยผมก็ใส่ Dual ฝั่ง Smash เหมือนกันตัว Ratchet กะเอาไว้สะท้อนแล้วก็โจมตีแรงๆอย่าง160ไปเลยบิดสายโจมตีตึงๆอย่าง บิด Rush ดูนี่เป็น combo ที่คิดอะไรไม่ออกใส่160 Rush ไว้ก่อน Go shoot โอเคก็จะเนี่ยควงขึ้น Extreme Line สายโจมตีบิด Rush ก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละมาลองเจอวิสาล็อต 3 2 1 go shoot นี่ อุ้ยเอาเรื่องอยู่วิสาล็อต burst finish เป็นไงเผื่อไม่ชัดเดี๋ยวผมจัดให้อีกทีหนึ่ง ไปแล้วควงแล้ว เอาเกือบวืดนิดนึง อันนี้น่าจะไม่ได้ อุ้ยแต่ก็ตีแรงใช้ได้ ตีวิสาล็อตแบบเสียแรงเยอะอยู่ โอเค ไปวิสาล็อตโดนกดหัวแล้วครับวิสาล็อตเริ่มเอียงแต่เราก็เริ่มเอียงเช่นกัน smash มันจะมีความกดหัวได้เยอะประมาณนึงแต่เราก็เอาไม่อยู่ครับไม่ไหว แหมถ้ายื้ออีกนิดนึงก็พอได้อยู่นะแล้วแบบสายตีดู Phoenix Wing Go shoot มาแล้ว Phoenix Wing คอมโบโปรดผมจะเอาอยู่ไหม หรือว่าสิ่งนี้กำลังจะกลายเป็น meta 160 Rush ก็โหเจอ Phoenix Wing ผมว่ายังไง Phoenix Wing ก็ stamina อุ้ยโดนกดหัวล้มไปแล้วอีกสักทีให้ความแฟร์กับ Phoenix Wing หน่อย ไปแล้วโหรุนแรง รุนแรงมาก รอดไหมเนี่ย ดูเหมือนว่าจะวัด stamina กันอีกแล้ว เอ้ยชอ ต่างคนต่างอ่อนแรง ดูเหมือนว่ารอบนี้ Sol-Eclipse อาจจะหมดแรงนะครับ โอเคพอๆกันก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะเอามาลองเจอเบเตี้ยแบบฉลามดูแล้วกันว่าตัวสูงๆอ้วนๆแบบเนี้ยเจอฉลามจะเป็นไง ฉลามมาแล้วอุ๊บโอ้โหฉลามไล่จิก ฉลามกวาดอุ้ยฉลามเขี่ยลง over ไปแล้วทีนึง โอ้ฉลามโหดนะ เรียบร้อย Sol-Eclipse แพ้มาอีกสักทีเพื่อความเป็นธรรม อุ้ยแรงตีแรงมาก เอ้ยหู คอมโบนี้เจอฉลามแล้วเอาไม่อยู่แต่ว่าถ้าเจอตัวโจมตีอื่นหรือเจอวิสารล็อตอะไรเงี้ยยังพอมีโอกาสโจมตีโหดแล้วก็สะท้อนโหดใช้ได้คอมโบต่อมาให้โอกาสฝั่งนี้บ้างครับคอมโบนี้เป็นคอมโบที่ผมลองค้นหาแล้วผมก็รู้สึกว่าผมชอบคอมโบนี้มากเลยนะคือ Sol Eclipse ฝั่ง Upper ใส่กับ Acid Blade J Jackie นะครับส่วนตัว Ratchet ก็จะเป็น360 บิดโลลัสครับการวิ่งของมันก็จะเป็นประมาณนี้
Go shoot!
ก็จะเป็นการวิ่งแบบสายโจมตีโดยแท้เลยแต่ว่า Low Rush ก็ผมรู้สึกว่ามันจะเกาะ Extreme Line ได้ดีนะยิ่งพอเป็น Sol Eclipse ที่มีน้ำหนักก็จะรู้สึกว่าน่าจะโจมตีโหดอยู่ซึ่งตอนผมลองเมื่อกี้ผมชอบมากๆมาลองตบกระสอบทรายวิสารล็อตดูก่อนเลยไป
Go shoot!
อย่า <laughs> มุมมันเข้าพอดีเอาใหม่เราต้องให้เกียรติวิสารล็อตนิดนึงครับเพราะว่าเมื่อกี้มุมมันสวยเกิน
Go shoot!
เอ้ย ครั้งที่3นี้ไม่ควรแล้วนะครั้งที่3นี้ไม่ควรแล้ว
Go shoot!
ไปแล้วโอ้โหชาร์จตีควงมา อ๋อไม่โดน ควงหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยไม่โดนเลย เหมือนเนี่ยมันไม่ได้แล้ว เมื่อกี้ฟุกบอกแล้ว2ครั้งก่อนนะเนี่ยฟุก ไม่ได้แล้ว นี่วิสันล็อตเรียกร้องความเป็นธรรมแล้วครับ แต่อย่างน้อยก็ได้เห็นว่าพอโจมตีวิสันล็อตเข้ามุมดีๆก็ตีแรงมากเลยนะครับในช่วงต้นเกมแต่ช่วงปลายเกมก็อาจจะ stamina น้อยหน่อยตามสไตล์ของบิดสายโจมตีเรามาเจอสายโจมตีด้วยกันดีกว่ากับ Phoenix Wing
Go shoot!
โอ้ควงมา หุยเดือดอยู่ คู่นี้น่าจะเดือดเอาเรื่อง เอ้ยเกือบโดนเคาะออก จะไว้กันยังไง วัด spin แล้วตอนนี้แต่ไม่แน่ไม่แน่โอเคชนะ spin Phoenix ไปครั้งที่1ผมไม่ได้นับแต้มนะแต่ผมจะลองสัก 2-3 ครั้ง 3 2 1 go shoot โอ้ ตี Phoenix Wing ออก over ไปก่อนทีนึง โอ้เรียบร้อยลองมาเจอเบสเตี้ยแบบฉลามดูต่อ
Go shoot!
จะไหวไหมฉลามไหวไหม วงมา ฉลามนี่เอาทุกคน จัดได้ทุกอย่าง โหดจริงๆเรียบร้อยแล้วครับมันน่าจะไม่รอด โอเค อ่ะลองอีกสักทีไป เอ้ยโอ้โหโดดไปโดดมา ฉลาม ยังไงฉลามก็ meta ในช่วงนี้ โอเคเอา แพ้ spin เอามันก็เสมอดิขอตัดสินไปเลยแล้วกัน
3, 2, 1, go shoot!
ไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหเจอความอ้วนของเบสเป็นไง ได้ไหมโอเคดูเหมือนว่าฉลาม stamina ก็ยังคงเหลืออยู่เพราะเบสอ้วนจะล้มง่ายครับเรียบร้อย spin finish เป็นไงบ้างครับกับการหาคอมโบ Sol-Eclipse ในคลิปวันนี้ก็ผมก็ไม่รู้ว่าคอมโบไหนหลายคนจะเอาไปใช้หรือว่ามีใครใช้อยู่แล้วแล้วดีหรือไม่ดีผมก็เลยลองเอามาค้นหาดูตัวเองดูว่าเป็นยังไงบ้างกับการใช้ผมเล่นแล้วเข้ามือหรือเปล่ามาสรุปทีละคอมโบก่อนดีกว่าคอมโบที่ 1 ซึ่งเป็นคอมโบจาก Official เนี่ยก็จะเป็น Sol-Eclipse Dual 070 Weight อันนั้นก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะใส่เอามาในคลิปให้มันเป็นกิมมิคเฉยๆว่าอย่างน้อยมันมีคอมโบในกล่องคิดว่าเป็นคอมโบที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสาย stamina หรือไม่ก็แบบเป็นสายป้องกันนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วกันคอมโบที่ 2 ก็จะเป็นคอมโบที่แชมป์รุ่น junior ในงาน G3 ของญี่ปุ่นได้เอาไปใช้แล้วก็ได้ที่ 1 มา Sol-Eclipse ฝั่ง Smash Acid Blade W นะครับแล้วก็ 660 Hexa ซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่าโอเคนะเป็นคอมโบสาย stamina สาย balance ที่พอจะเอาไปสู้กับพวกสายโจมตีบางตัวได้ที่อาจจะหมุนได้ไม่นานแล้วก็โจมตีเราไม่ออกแล้วก็จะพอจะได้ spin บางจังหวะดีๆก็อาจจะสามารถกดหัว stamina ตัวอื่นได้เหมือนกันซึ่งผมว่าเป็นคอมโบ stamina ที่โอเคต่อไปก็จะเป็น Double Smash Mode แล้วก็ Acid Blade D โหมด Smash Ratchet เป็น 160 Bit Rush เป็นคอมโบที่ผมรู้สึกว่าโอเคตีแรงแล้วก็สะท้อนแรงมากถือว่าใช้ได้เลยนะและคอมโบที่ 4 อันนี้เป็นคอมโบที่ผมชอบที่สุดและคิดว่าถ้าเอาไปใช้แข่งผมก็อาจจะใช้คอมโบนี้แหละ Sol-Eclipse ฝั่ง Upper ใส่ Acid Blade Jackie Ratchet 360 แล้วก็ Bit Low Rush อันนี้ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ผมลองหลังกล้องหรือลองในกล้อง มันก็โจมตีโหดแล้วก็ถือว่ารุนแรงใช้ได้เลยผมรู้สึกว่าพอใส่แจ็คกี้แล้วมีโอกาสติด critical บ่อยมากผมไม่รู้ผมคิดไปเองเปล่าแต่ตอนการที่เขามาประกบกันแล้วมันเหมือนมันทำให้เรามีเบสโจมตีได้2ฝั่งทั้งงัดแล้วก็ทั้งโจมตีแบบติด critical ในอันเดียวกันก็เลยรู้สึกว่าเป็นคอมโบที่ผมเล่นแล้วค่อนข้างจะโจมตีแรงแล้วก็เข้ามือมากโดยรวมผมชอบคอมโบนี้นะใครจะลองไปใช้ตามก็ลองดูและทั้งหมดนี้ก็เป็นคอมโบที่ผมลองทดสอบดู4คอมโบนี้นะครับใครชอบคอมโบไหนหรือลองเอาไปเล่นแล้วได้ผลยังไงบ้างก็มาคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะแล้วมาลองดูกันว่าคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไร
Go shoot!